ชายคนหนึ่งชื่อวิชัย เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ขึ้นชื่อเรื่องความขี้บ่น เอาแต่ใจ ชอบจู้จี้จุกจิกเรื่องในบ้าน คอยกำหนดทุกอย่างว่าต้องจัดระเบียบบ้านแบบไหน และมักจะมีท่าทีเข้มงวดกับนาราผู้เป็นภรรยา และวีระลูกชายของเขาอยู่เสมอ ทุกเช้า บ้านหลังนี้มักเริ่มต้นด้วยเสียงตำหนิเล็กๆ ที่กลายเป็นความเคยชินของทุกคนในบ้าน แม้จะไม่มีคำด่าหยาบคาย แต่ความเข้มงวดนั้นทำให้นาราและวีระรู้สึกแย่อยู่เสมอ บางวันหลังเลิกเรียน วีระก็อยากเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้พ่อกับแม่ฟัง แต่พอเห็นสีหน้าของพ่อที่ดูเหนื่อยและขมวดคิ้วอยู่ตลอด ก็ทำให้เขาเก็บเงียบไว้ไม่กล้าพูด เพราะกลัวจะไปขัดใจพ่อในเวลาที่ไม่เหมาะสม ส่วนนาราก็ทำงานบ้าน ดูแลลูกชายและสามีเหมือนเช่นทุกวัน และแทบไม่ได้พูดคุยกับสามีเลย ถึงแม้วิชัยจะเข้มงวดขนาดนั้น แต่ลึกๆแล้วเขาก็รักครอบครัวมาก วิชัยทำงานหนักทุกวันเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากขึ้น เขาแสดงความรักความอ่อนโยนไม่เป็น และไม่รู้ว่าจะสื่อออกมายังไง เขาจึงกลายเป็นคนที่มักใช้ความเข้มงวดแทนความอ่อนโยนจนเคยชิน จนวันหนึ่ง วีระเตรียมตัวไปแข่งวิ่งที่โรงเรียน เขาแอบหวังในใจลึกๆ ว่าพ่อจะมาดูเขา เขาเคยบอกกับพ่อแล้ว แต่เหมือนในตอนนั้นพ่อไม่ได้สนใจฟังมากนัก เพราะมัวแต่นั่งตอบอีเมลลูกค้า ในวันแข่งวิ่งของวีระจึงมีเพียงแม่ของเขาที่มาเชียร์อยู่ข้างสนาม วีระรู้สึกผิดหวัง แต่เขาก็พยายามทำให้ดีที่สุดจนได้เหรียญทองกลับมา พอถึงตอนเย็น วีระกับนารากลับถึงบ้านพร้อมเหรียญทองที่ได้จากการแข่งวิ่ง เขาวางไว้บนโต๊ะข้างโซฟาด้วยความรู้สึกน้อยใจ ที่วันนี้พ่อไม่ไปดูเขาแข่งกีฬาที่โรงเรียน จนคืนนั้นวิชัยกลับมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้า วีระเข้านอนแล้ว ส่วนนาราก็กำลังอุ่นอาหารให้สามีอยู่ในครัว วิชัยหันมาเห็นเหรียญทองของลูกชายที่วางอยู่บนโต๊ะ เขาหยิบมันขึ้นมาดู แล้วนึกได้ว่าวันนี้ลูกชายมีแข่งกีฬา ทำให้เขารู้สึกผิดที่มัวแต่ทำงานจนไม่แบ่งเวลามาให้ลูกชายในวันสำคัญแบบนี้ วิชัยยืนคิดอยู่นานเหมือนกำลังทบทวนอะไรบางอย่างที่เคยปล่อยผ่านมาตลอดหลายปี นาราเดินออกมาจากครัวเห็นสามีถือเหรียญทองของลูกชายไว้ในมือ เธอจึงตัดสินใจพูดคุยเปิดใจกับสามีถึงเรื่องต่างๆ ที่ผ่านมา เช้าวันหยุดบรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปเล็กน้อย ไม่มีเสียงบ่นของวิชัยเหมือนทุกวัน เขาตื่นเช้าเป็นคนแรก เก็บกวาดบ้าน ช่วยภรรยาทำอาหาร แล้ววางเหรียญของลูกชายไว้ตรงกลางโต๊ะอาหาร เมื่อวีระเดินมาย่างกินข้าว เขาแปลกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และได้ยินคำพูดจากปากของพ่อที่บอกว่า พ่อขอโทษนะที่เมื่อวานไม่ได้ไปดูลูกแข่งวิ่ง พ่อติดงานจริง ๆ แต่พ่อก็อยากให้ลูกรู้นะว่าพ่อเห็นความพยายามของลูก และพ่อภูมิใจในตัวลูกเสมอ แม้เป็นคำพูดธรรมดา แต่ก็ทำให้บรรยากาศในครอบครัวพ่อแม่ลูก กลับมาอบอุ่นและมีความสุขอีกครั้งในรอบหลายปี ตั้งแต่วันนั้น วิชัยพยายามปรับปรุงการพูดจาของตัวเอง มีสติยั้งคิดมากขึ้น รับฟังภรรยาและลูกชายมากขึ้น ทำให้บรรยากาศในบ้านหลังนี้กลับมาอบอุ่นและมีรอยยิ้มได้อีกครั้ง